ดูยังไงนะครับว่าองค์ไหนเป็นพระมาลัยองค์ไหนเป็นพระศรีอริยเมตไตรนะครับผมสวัสดีครับอาร์มสิริชัยนะครับวันนี้ผมก็มีพระศรีอริยเมตไตรและพระมาลัยนะครับสมัยรัตนโกสินทร์มาให้รับชมกันนะครับผมแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับผมหรือถ้าใครสนใจอยากจะบูชานะครับผมทักมาสอบถามได้นะครับผมดูยังไงนะครับว่าองค์ไหนเป็นพระมาลัยองค์ไหนเป็นพระศรีอริยเมตไตรนะครับผมแยกง่ายๆนะครับผมความต่างของพระมาลัยและพระศรีอริยเมตไตรนะครับดูแค่ตรงนี้ครับพระมาลัยจะมีบาทนะครับผมพระศรีอริยเมตไตรไม่มีบาทนะครับผมองค์ไหนก็จะไม่มีบาทข้างหลังนะครับผมองค์นี้เขาเป็นพระมาลัยปลดเปรตนะครับผมแต่ว่าเขาน่าจะตัดเปรตออกนะครับผมน่าจะมีความรู้สึกเหมือนผมนะครับไม่ชอบเปรตนะครับตัดออกนะครับใส่ตาลปัตรตาลปัตรนี้คล้ายของหลวงหลวงพ่อแฉ่งนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังองค์ใหญ่นะครับผมข้างหลังก็เหมือนกันนะผมพระศรีอริยเมตไตรนะครับผมไม่มีบาทนะผมไม่มีบาทข้างหลังนะครับผมดินพระก็เป็นอย่างเงี้ยดินไทยนะครับผมชัดเจนนะครับผมดินไทยทุกองค์ครับถ้าพี่ท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมแบ่งปันให้ผมเช่านะครับผมหรืออยากจะเช่าของผมนะครับผมก็ยินดีนะครับผมสามารถติดต่อได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่รับชมจนจบนะครับใครสนใจนะครับทักมาได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ